ก็ครับผมนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำในบริเวณแถวนี้นะครับ ท่วมขึ้นมาจนฮอดจุดผมยืนนี่นะครับ ทีนี้ปลาก็น่าจะขึ้นมาครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันลดนะครับ ตอนนี้ลดลงมา แต่ว่ากระแสยังไหลแฮงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปหว่านจุดนี้แหละครับ เจ้าสิงโตก็นำมาคือเก่านะครับ นี่ครับ นี่พื้นเก่าสัมภาระนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปหว่านจุดนี้แหละครับ ไม่รู้ว่าสิมีปลาอยู่บ่นะครับ น้ำแห้งอย่างแฮงเลยนะครับ มีแต่ไม้นะครับ ปลานะครับนี่ บ่ทันสิได้หลายอยู่นะครับนี่ ปลาตะโปนะครับ หรือว่าปลากระมังนะครับ ตำผมหลายตัวเมื่อกี้นะครับ ออกหมดนะครับ อันนี้ปลาหัวแข็งนะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ โอ้ เอาสะดุ้งมาตึกจักว่าได้ครับ ได้สามตัวนะครับ หลังจากหว่านจุดนี้แล้วก็ ทีนี้สิลงไปเบิ่งทางใต้นะครับ ตรงปากห้วยนะครับ แล้วก็ค่อยกลับมาเบิ่งครับ ถ้ามันไปเบิ่งจุดๆ แม่น้ำบ่มีปลาก็สิเอาสะดุ้งหรือยอมายกจุดนี้นะครับ เพราะว่าปลามันขึ้นครับ แบบนี้นะครับ เก็บสัมภาระก่อนนะครับ เดี๋ยวปลาก็ขังไว้นี่ก่อนนะครับ แล้วกลับมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเอาแหกับสัมภาระย่างไปเบิ่งตรงปากห้วยก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับขึ้นมาเบิ่งใหม่นะครับ แดดดีนะครับมื้อนี้ เจ้าของพื้นที่เพิ่นก็เอางัวมาล่ามไว้นะครับ กินหญ้านะครับ ตรงนี้เป็นเนินทรายนะครับ มีหญ้าขึ้นมากอะ เป็นสัตว์เลี้ยงเพิ่นก็ได้ประโยชน์นะครับ มีอาหารให้นะครับ มีแต่โตอ้วนนะครับ งัวเพิ่นนะครับ บ่ได้เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังนะครับ เพราะว่าให้มันกินตามธรรมชาตินะครับ แถวนี้นะครับ อ้วนอย่างใหญ่เลยนะครับ อันนี้เป็นทางย่างที่เลาะลงไปปากห้วยนะครับ ซึ่งผมก็มาหว่านแหประจำนะครับ ซึ่งฝั่งพุ้นจะเป็นแม่น้ำนะครับ ส่วนจุดนี้ก็เป็นจุดที่ผมวางลอบใหญ่ไว้นะครับ นี่ครับ จุดนี้นะครับ ตอนนี้ลงไปกู้บ่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเบิ่งน้ำมันไหลแฮงนะครับ แล้วก็เลิกพร้อมนะครับ ลงเอาบ่ได้แน่นอนครับ เดี๋ยวให้น้ำมันอ่อนเนี่ยค่อยมายามเบิ่งนะครับ บ่รู้ว่าลอบสิยังอยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่ามันไหลน้ำไปแล้วนะครับ นี่ครับ สังเกตเบิ่งหญ้าแถวนี้นะครับ มีขี้ตมนะครับเนี่ย น้ำมันท่วมเมื่อกี้นี่ครับ นี่เพิ่งลดนะครับ นี่ครับ มีคราบดินคราบโคลนนะครับ ขึ้นมาฮอดพี้นะครับ น้ำเมื่อกี้นี่นะครับ เนี่ย ท่วมขึ้นมาฮอดพี้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นคราบโคลนนะครับ จุดที่งัวกินนั่นนะครับ นี่ครับ ตอนนี้มันลดนะครับ เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งนะครับ จ่าสิงโตก็ตามมานะครับ ทุกเส้นทางครับ นี่ครับ เป็นคราบโคลนเลยครับ ใบหญ้านะครับ นี่ครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่ครับ มีโคลนอย่างติดนะครับ น้ำมันท่วมขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับ จุดนี้มีดินสไลด์นะครับ ดินสไลด์ลงห้วยนะครับ นี่ครับ บ้านผมฮ้องว่าตอพังเจื่อนนะครับ นี่ครับ ถล่มเลยนะครับ ทางเดินก็ขาดเลยนะครับ นี่ครับ ดินสไลด์เลยนะครับ รู้สึกว่ากระแสน้ำยังไหลแฮงอยู่นะครับ บ่รู้ว่าสิหว่านได้บ่ได้ครับ จุดนี้ยังมาเบิ่งนะครับ ถ้าบ่ได้ก็ขึ้นไปนะครับ ข้ามน้ำขึ้นไปนะครับ ท่วมต้นไม้เลยนะครับ มาถึงปากห้วยแล้วนะครับ จุดนี้นะครับ จุดหว่านแหประจำนั่นแหละครับ แต่รู้สึกว่าน้ำยังหลายอยู่นะครับ บ่รู้ว่าสิหว่านได้บ่ได้ ก็สิลองหว่านเบิ่งจักบาดนะครับ แล้วก็กลับขึ้นทางเทิงนะครับ เดี๋ยวลอดฮั้วก่อนนะครับ แป๊บนึง ลอดฮั้วมาแล้วนะครับ ทีนี้มาเบิ่งกระแสน้ำนะครับ จุดที่ได้ปลาประจำนะครับ แนวใดก็ต้องลงมาเบิ่งนะครับ จุดนี้ เป็นตาตึกสะดุ้งอยู่บ่นะครับ นี่ครับ น้ำมันไหลอยู่นะครับ ตายกยออยู่นะครับนี่ จุดที่บรรจบแม่น้ำกับลำห้วยครับ มาบรรจบกันนะครับ น้ำไหลแฮง บ่รู้สิหว่านได้บ่ได้นะครับ แต่สิหว่านเบิ่งบาดนึงนะครับ น้ำมันแฮงเกินนะครับ เอาแหจนบ่ทันนะครับ แหจะบ่ทันถึงพื้นเลยนะครับ เลยบ่ได้ปลานะครับ หว่านบ่ได้นะครับ สรุปจุดนี้นะครับ เปลี่ยนแผนนะครับ น้ำมันแฮงเกินนะครับ เมื่อกี้นี้ เกือบเอาแหบ่ทันนะครับ เกือบไหลไปนะครับ บ่มีเชือกนะครับ โอ้ เกือบได้ถิ่มแหนะครับ เดี๋ยวก่อนขึ้นไปเอาสะดุ้งมาเลาะเบิ่งปลาแม่น้ำก่อนนะครับ เพราะว่าแม่น้ำไหลช้านะครับเนี่ย ท้องฟ้าก็แจ่มใสอยู่นะครับมื้อนี้ ว่าก่อนหน้านี้ฝนตกนะครับ หยุดแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเอาแหไว้ในรถครับ เอาสะดุ้งไปตึกครับบัดนี้ครับ ย่างมาฮอดหม่องจอดรถแล้วนะครับ นี่ครับแม่น้ำ เดี๋ยวเอาแหไว้ในกะต่าก่อนครับ ทีนี้เปลี่ยนอาวุธนะครับ ทีนี้เฮาสิมาเล่นสะดุ้งนะครับ ทีนี้นะครับ นี่ครับ เอาไว้ในต้นขามนี่นะครับ นี่ครับ สะดุ้งนะครับ เดี๋ยวลองไปยกเบิ่งนะครับ หม่องที่หว่านแหรอบแรกเมื่อกี้นี่นะครับ อยู่ใกล้อยู่นะครับ นี่ครับ บ่รู้ว่าสิถืกอยู่บ่นะครับ มันมีไม้ทางใต้อันสะดุ้งขาดก็บ่แน่นะครับ เพราะว่าน้ำมันไหลแฮง ปลาอาจจะขึ้นมาตลอดเวลาก็ได้นะครับ เพราะว่าเส้นแม่น้ำตอนนี้ปลาบ่มีนะครับ นี่ครับ จุดที่ผมหว่านเมื่อกี้นี้นะครับ หว่านรอบแรกนะครับ แต่รู้สึกว่าสิลื่นอยู่นะครับ นี่ครับ โอ้ ลื่นๆๆ ปลาก็ยังขังไว้อยู่หั่นอยู่นะครับ ขังไว้ในแยงคือเก่านะครับ แต่รู้สึกว่าน้ำสิแห้งนะครับเนี่ย เดี๋ยวสิลองยกเบิ่งนะครับ สะดุ้งนะครับ เดี๋ยวขอเวลากางสะดุ้งก่อนจักหน่อยครับ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ มาสรุปผลงานนะครับ <laughs> จากหว่านแหบ่ได้ มาย่อสะดุ้งนะครับ นี่ครับ ก็พอปิ้งอยู่นะครับ มันกระโดดออกหลายนะครับ ถ่ายบ่ทันนะครับ <laughs> มันนานๆ ถืกนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ มื้อนี้ก็ได้ปลาพอส่ำนี้แหละครับ ส่ำที่เห็นนี่แหละครับ เพราะว่ามันปลาหย่าวิ่งแล้วนะครับ มันบ่ถืกแล้วนะครับ ได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวบาดนี้ก็เก็บสัมภาระเมือครับ บาดนี้นะครับ มื้อใหม่จั่งมาใหม่นะครับ ลอบก็ยังยามบ่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้ หลายเกินนะครับ น้ำนะครับ